อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทาอัญชลี
เริ่มอีกครั้งครับหนึ่งสองสาม
กาลัง
ที่ด้านหน้าเลยครับ ท่านก็จะลงดีครับ
ตามที่เธอทั้งหลาย ต่างถือผ้ากาสายะ เข้ามาขอคำบรรพชาเป็นสามเณร ในพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจไว้ ว่า คำว่าสามเณรนั้นหมายถึงเหล่ากองของ พระสมณะ คือผู้ที่เข้ามาประทาภาษาทะ ที่เข้ามาศึกษา ความรู้ มาศึกษาธรรมะ เพื่อจะอบรมกล่อมเกลี้ยงจิตใจ ให้มีความ เป็นผู้ที่ มั่นคง สนใจมั่นคง อยู่ในคุณงามความดีอยู่ ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมตามคำสอนของ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่าน ก็เป็น ผู้ที่เยาว์วัยนั้นชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ได้รับการขนานนามจาก ฤาษีผู้เป็นอาจารย์ของพระ ของเจ้าชายพระเจ้าสุทโธทนะ ก็ได้เล่าเรียนศิลปวิทยา จน เกิดความช่ำชอง เสร็จแล้วพิจารณาเห็นโลก ว่าทั้งหลาย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อยู่บนตั้งอยู่บนความไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนก็เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของความเป็นเจ้าชาย ออกบวชปฏิญาณตนเป็นนักบวช เที่ยวศึกษาหาความรู้ เริ่มที่เริ่มแรกเดิมที ไปศึกษาของความรู้ที่สำนักพระอาจารย์ ท่านอารามอารามดาบสปริทุกขดาบสองพระอาจารย์ ผู้มีชื่อเสียง พระฉากสุขและทางแปด เมื่อได้เข้ามาร่ำเรียนหาความรู้ ไม่นานด้วยความเฉลียวฉลาด ความเป็นผู้มีบุญแต่ของพระองค์ ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่าง ง่ายดายคือเข้าใจดังที่พระอาจารย์สอนได้ทั้งหมด ก็พิจารณาเห็นแล้วว่า สิ้นบุญของพระอาจารย์แล้ว เรานั้น มีความขัดข้อง มีความไม่รู้ยังมีอยู่ในจิต ก็เลย ถึงแม้พระอาจารย์ท่านบอกให้อ้อนวอนให้อยู่ต่อ ก็เลย ไม่สามารถอยู่ต่อได้ ออก เที่ยวหาความวิเวก ของในการบำเพ็ญตบะของตนเองสืบต่อไป เดินทางเดินทางมาถึงตำบลขยาศีรษะ อันเป็นที่ที่ การบำเพ็ญพจน์ของพระฤาษี การบำเพ็ญของนั้นอยู่ในแม่น้ำ ใกล้แม่น้ำ ที่จำเป็นกับตำบลขยา ที่อยู่ที่แม่น้ำเนรัญชา ก็บำเพ็ญเพียรอยู่อย่างไม่ท้อถอย ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก ดี บำเพ็ญเพียรทางจิตทางกายนั้น ก็บำเพ็ญเพียรไปด้วย คือความละเว้นปล่อยวาง ความสวยสดงดงามทางกาย มีผ้าอยู่ติดตัวเท่านั้นจนผ้าขาด ก็ไม่สนใจความงดงามในทางกาย พิจารณาดูจิตอย่างเดียวว่า จิตนี้ยังขัดข้อง จิตนี้ยังเป็นผู้ที่ กระเพื่อมคือ โอนกวายทุรนทุราย แต่ด้วยความคิดของตนเองนั่นเอง บำเพ็ญอยู่ประมาณรวมทั้งสิ้นแต่นับแต่วันที่ออกจากสุริวัต ได้หกปี มาถึงสิบห้าค่ำเดือนหกมันเป็นที่เราทั้งหลายชาวพุทธรู้จักของ วันวิสาขบูชา ก็บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรใน ข้ามฝั่งแม่น้ำเนรัญชาเนรัญชา มาถึงต้นอสัตตพฤกษ์คือต้นโพ ต้นอสัตตพฤกษ์นั้น เป็นผู้เป็นต้นไม้ที่เกิดคู่บุญบารมีของพระเจ้าคือเกิดวันเดียวกัน รอพระเจ้ามานั่งตรัสรู้ใต้ต้นโพนั้น พระองค์ทรงเห็นต้นอสัตตพฤกษ์มีต้นเงา มีเงาใหญ่ กันแดดกันฝนได้ตามสมควร เจ้าพอดีชาว เด็กเลี้ยงแพะ นำหญ้าที่สามาให้แต่ง มาลองลาดเป็นที่นั่ง มาเป็นบัลลังก์ ทรงอธิษฐานจิตว่า ตราบใดที่ยังไม่บรรลุนิพพาน แล้วใช้การนั่งครั้งนี้เป็นนั่งเป็นการนั่งครั้งสุดท้าย หากไม่ได้รับมรรคผลนิพพานก็จะไม่ลุกขึ้นจาก ที่นี่เป็นอันขาด นี่เป็นความตั้งใจอย่างอุกฤษคือเอาชีวิตเข้าไปแลกมาแลกเป็นเดิมพัน ความเด็ดเดี่ยวของพระองค์นั้น ถึงแม้จะพยายามมาจะมาผจญ ด้วยลักษณะอาการต่างๆก็ไม่ท้อถอย ทรงอธิษฐานบารมี สิบประการ ที่บำเพ็ญมาแต่อดีตชาติ มีแล้วก็มาเกื้อหนุนทำให้กองทัพพญามารนั้นแตกพ่ายไป เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ทรงนั่งอธิษฐานในยามเริ่มต้น ในเบื้องต้นของปฐมปฐมยาม ทรงพิจารณาถึงสัตว์โลกทั้งหลาย ที่เป็นไปอยู่ในโลกล้วนแปรปรวนเปลี่ยนไปด้วยกันทั้งสิ้น คือความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาจิตก็เข้าดิ่งเข้าในฌานเบื้องต้น มองเห็นแต่อดีตไปทั้งหมด ว่ามีความเป็นมาอย่างไร สัตว์ทั้งโลกเวียนว่ายตายเกิดด้วยอาการอย่างไร ด้วยกิเลสที่เกิดขึ้น เกิดความโกรธความเกลียดความโลภเกลียดความหลง ที่อยู่ในใจนั้น เข้ามาสิงสู่ ทำให้ใจนั้นไม่สงบไม่ราบรื่น ไม่เกิดความ แนบแน่นดี ในความสงบนั้นได้ เป็นใหญ่แล้วจิตก็ดิ่งลงลึกลงไปอีกจนนับ ชาติไม่ถ้วน อดีตที่ผ่านมาของพระองค์ชายเพื่ออดีตของสรรพสัตว์ ในสัญญาของโลกก็มีการไม่ถ้วน ไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้น แต่อย่างที่สอง องค์ก็พิจารณาถึง อนาคตอนาคตในสิ่งของอนาคตว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นในข้างหน้า ว่าอย่างไรจะจะต้องแปรปรวนเปลี่ยนไปไปอีกสัตว์โลกก็เวียนว่ายตายเกิดไปอีกนับไม่ถ้วน ทรงเห็นอนาคตสญาณ จะถึงยามที่สามในยามสุดท้ายของราตรีก่อนที่จะสว่าง พระองค์ทรงเห็นสัจจะความจริงคืออริยสัจสี่ ทุก โลกทั้งหลายนั้นเกิดมาด้วยกองทุกข์ คำว่ากองทุกข์หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ ทุกคนก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นอย่างนี้ ไม่มีจีรังยั่งยืน การเวียนว่ายตายเกิดเกิดจากความยึดถือยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้เรียกว่าเกิดเป็นความทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น บุปกิเลสเข้ามาครองอยู่ในจิตทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ถ้ามองถึงว่าเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์คือสมุทัยเป็นอย่างไร ก็เหตุเกิดทุกข์มันก็เกิดจากความยึดถือ เกิดจากการทบทวน เกิดจากการยินดีปรุงแต่งทำให้เกิดเป็นสมุทัย สมมติว่าเรายินดีเลยว่าเข้าของเงินทอง จิตก็จะทบทวน อยู่อย่างนั้น หลงยินดีอยู่อย่างนั้น ก็เป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ล่ำไป มรรค สมุทัยนิโรธคือความรู้แจ้งเมื่อไม่ยึดถือทั้งทุกข์ทั้งสมุทัย ความเข้าใจในทุกข์ก็เกิดมีเรียกว่านิโรธ คือความเข้าใจในทุกข์ว่า ทุกข์เป็นลักษณะอย่างนี้ ทุกข์ต้องพ้นถ้าทุกข์มันเข้ามาถึงจิตใจแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ ก็เกิดความนิโรธคือความความที่จะดับทุกข์ จะดับทุกข์ก็มีสติประกอบด้วยสติ สตินั้นเข้ามา จึงเป็นเครื่องระลึกได้ สัมปชัญญะคือความประคองตั้งจิตไว้ทำให้รู้ตัวว่าขณะนี้เราเป็นใครทำอะไรอยู่ นิโรธเสร็จแล้วก็มาถึง เมื่อเห็นระลึกได้เสร็จแล้วก็ไม่เข้าไปจับต้องเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ก็ห่างเสียเหมือนบุคคลที่มองเห็น ว่าเห็นชัดว่าไฟเป็นของร้อนก็อยากไม่เข้าไปแตะต้องจับไฟ ก็เรียกว่ามองเห็นไฟก็เข้าใจ ด้วยปัญญาว่าเป็นของร้อน เมื่อเป็นของร้อนอย่างนี้แล้ว ก็ไม่เกิดความก็เกิดความ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายคลายจากความยินดีคือกำหนัด เมื่อเบื่อหน่ายคลายคลายจากกำหนัดแล้ว ก็พ้นไม่เข้าไปแตะต้องคือพ้นจากความทุกข์นั้น อันนี้พิจารณาลึกลงไปว่าวิธีจะพ้นจากความทุกข์นั้นจะประกอบประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดเริ่มด้วย เริ่มด้วยเกิดความ หรือก็มีความศรัทธาเริ่มเลื่อมใสในเบื้องต้น ก็เกิดจากความมีความยินดีในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเป็นองค์กรที่ นำไปสู่ความสำเร็จพระเจ้าทรงประสบความสำเร็จ ในคืนนั้นเรียกว่าเข้าถึงกับพระนิพพาน เมื่อเข้าถึงฝั่งนิพพานแล้วเรียกว่าพ้นจาก สิ่งที่ขัดข้องทั้งหลายอยู่ในโลกนี่คือองค์สมเด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงสำเร็จแล้วทรงทบทวนธรรมะที่ทรงรู้ ในต่อมาอีกเจ็ดสัปดาห์ ทรงทบทวนในทัพต่างๆที่พระองค์ทรงรู้ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งพิจารณาทบทวนอีก เจ็ดสัปดาห์ ความรู้ของพระองค์นั้นที่ตรัสรู้ดูคล้ายง่ายแต่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งยิ่งนัก เมื่อนี่คือธรรมะคำสั่งสอนเจ้าอันประกอบด้วย อันอันประกอบด้วยความ สิ่งมองเห็นสรรพสิ่งเป็นของไม่เที่ยงไม่น่ายึดถือ ธรรมะขององค์เจ้านั้น รวมหลักคือความ ไม่ยึดถือ ไม่ขัดขังความรู้สึกที่เป็นตัวตนนั้น ดังนั้นเห็นเมื่อความเข้าใจตรงนี้ เมื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆมีประกอบด้วยทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคอย่างนี้เป็นต้น มองพิจารณาอย่างนี้ เมื่อพิจารณาอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้น โลกธรรมทั้งหลาย ก็เป็นเรียกว่าธรรมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสสอนมา สองพันหกร้อย ปีแล้ว คือพระธรรมคำสอนของพระเจ้า พระสงฆ์นั้นเป็นผู้ที่เขามีมีจิต ศรัทธาเลื่อมใสยินดีในคำสั่งสอนนั้น เกิดยอมตน ออกจากเรือนเข้ามาบวช อย่างสามเณรทั้งห้าสิบเจ็ดรูปนั้น มีศรัทธาเข้ามาบวช ถึงแม้จะเป็นระยะสั้น แต่ก็ต้องตั้งใจ ถ้าหวังจะเอาบุญเอาอานิสงส์ของการบวช ในวันนี้ให้ได้บุญให้ได้กุศล และวันข้างหน้าผลบุญก็จะมาเกิด ให้กับสามเณรเอง เหตุปัจจุบันส่งผลถึงอนาคต เพราะฉะนั้นต้องบวชบวชแล้วต้องตั้งใจ อย่า ไปคำนึงถึงอดีต เมื่อวันวานเมื่อวันที่แล้วเดือนที่แล้วผ่านมา หลายๆเดือนที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นจงอยู่ในปัจจุบันทำเหตุหักไปให้ปัจจุบันให้ตามสมควร พระอาจารย์สอนอย่างไรก็ตั้งใจฟัง มีความตั้งใจฟัง เมื่อมีความตั้งใจฟังแล้วความเข้าใจก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวสามเณรเอง เพราะฉะนั้น อย่าเป็นผู้ที่ หลง เวลาคำว่าหลงเวลาอันที่จะพึงปฏิบัติ ให้ตัวเองตามสมควรแก่ธรรมะปฏิบัติ ก็จะชื่อว่าเป็นผู้ที่ ไม่ เสียหาย ไม่เสียดายเวลาที่มีอยู่ในเพศของบรรพชิตคือนักบวชเป็นสามเณรในคราวนี้ เมื่อตั้งใจปฏิบัติดีแล้วอานิสงส์ผลบุญก็จะเกิดกับตัวเอง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ถ้าสามเณรอยากได้ที่พึ่ง ที่พึ่งที่ดีแล้วจงเป็นผู้ประกอบทำบุญด้วยเถิด บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการทำสมาธิ บุญเกิดจากการกระทำเกิดจากการกระทำที่ดี คือ ทำทาน ทำทานรักษาศีลภาวนา ทั้งสามบุญนี้เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสามประการ คือทานศีลภาวนา ดังนั้นการเข้ามาเพื่อเป็นสามเณรรักษาศีลสิบ ก็ตั้งใจรู้ว่าเรียมเรียนว่า ศีลทั้งสิบประการของสามเณรคือมีอะไรบ้าง เราพึงบกพร่องด้วยศีลเหล่านี้ อยู่ หรือไม่บกพร่องอยู่เป็นประจำหรือไม่ การบรรพชาบวชในคราวนี้ ได้บุญเพราะนั้นรักษาศีลทั้งสิบประการมากน้อยแค่ไหน อย่างนี้เด่นชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เมื่อมีสติทบทวนมากขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้นก็เกิดสมาธิและปัญญาตามลำดับอย่างนี้เอง ก็ขอให้การบวชในคราวนี้ ของสามเณรทั้งหลาย จะให้ได้ไปเป็นตามเป็นไปตามประสงค์ของความตั้งใจเข้ามาบวช เมื่อจะเป็นไปตามตามประสงค์ตามตั้งใจของบวชก็หมั่นทบทวนศีล บุญที่จะเกิดขึ้นคือพิจารณาในร่างกายสังขารนี้ การพิจารณาร่างกายสังขารนี้เมื่อมีความเข้าใจมากเท่าไหร่ บุญก็เกิดขึ้นมากเท่านั้น การพิจารณาร่างกายสังขารนี้เราก็ต้องพิจารณาว่า ใน ร่างกายมีเกสาโลมานะขาตันตาตะโจ ที่มีอยู่ร่างกายทุกคนมีอยู่หมด ไม่ว่าหญิงชายไม่เป็นนายหรือไพร่ ก็มีเกสาโลมานะขาตันตาตะโจเหมือนกันทั้งนั้น ก็ต่อไปนี้พระสมณเณรทั้งหลายตั้งใจ ว่าตามพระอาจารย์ที่สอนให้เขาเป็นผู้บอกกล่าวท่านทั้งหลายจงว่าตาม เกสา โลมา เดี๋ยว บอกตาม ว่าพระอาจารย์ว่าเกสาก็ว่าเกสา พอบอกโลมาก็ว่าโลมา อย่าว่าตามพร้อมกันหรือนำหน้า เริ่มใหม่ เกสา โลมา นะขา ดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นะขา โลมา เกสา ทั้งหมดเป็นอนุโลมและปฏิโลมแต่ว่าตามลำดับและทวนลำดับ เกสาคือผมที่ตั้งอยู่บนศีรษะ นับตั้งแต่หน้าผากไปถึงท้ายทอย ด้านหน้าไปถึงด้านหลัง ด้านข้างคือด้านกกหูด้านขวาไปยังกกหูด้านท้าย มีผมขึ้นอยู่ ผมนั้นเกิดขึ้นด้วยลงไปในหนังศีรษะ มีอาหารของผมคือน้ำเลือดน้ำเหลือง กินน้ำเลือดน้ำเหลืองดูดน้ำเลือดน้ำเหลืองทำให้ผมนั้นเจริญเติบโตขึ้นมา แต่ผมก็เป็นอนิจจัง หลุดร่วงไป ยามชราผมก็เปลี่ยนสีจากขาวเป็นจากดำเป็นขาว หลุดร่วงไป บางวันบางทีก็หลุดร่วงไป มากบ้างน้อยบ้าง อย่างนี้ นี่คืออาการของผมมีหน้าที่ป้องกันแสงแดดร้อน ป้องกันลมหนาว ป้องกันร้อนและป้องกันหนาวป้องกันแสงแดดให้ร่างกายนั้นอยู่เป็นผาสุก โลมาคือขนนั้นควบคุมคุมก็อยู่ในร่างกายนี้ อยู่ในทั้ง ทั้งอวัยวะมากบ้างน้อยบ้างเห็นบ้างเห็นน้อยๆบ้างเห็นมากบ้างคือโลมาคือขน มีจุดประสงค์ในการก็มีอยู่ในร่างกายนี้ เพื่อให้ร่างกายอยู่เป็นสุขเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้ มนุษย์เรานั้นมีเสื้อผ้ารู้จักใช้ปัญญาอันเฉลียวฉลาด สร้างทำเสื้อผ้าขึ้นมา เพื่อครอบคลุมร่างกายสวมใส่ร่างกาย ทำให้บรรเทาความร้อนความหนาวไปได้ ก็ผมก็เลยหมดหน้าที่สั้นลงไปสั้นลงไป หน้าขาคือเล็บขึ้นอยู่ปลายนิ้วมือทั้งทั้งสิบนิ้ว นิ้วมือสิบนิ้วเล็บเท้าสิบนิ้ว มีหน้าที่งอกมาอยู่ในจากกระดูกข้างในเป็นกระดูกอ่อนๆคอยช่วยเหลือในการหยิบฉวย การเดินให้มั่นคงขึ้นก็ต้องอาศัยเล็บ เดินได้ไม่ปัดไม่แกว่ง สามารถเหยียบย่ำวิ่งได้ ก็อาศัยเล็บนี้ช่วยประคับประคอง หยิบฉวยจับในสิ่งต่างๆให้ได้ดีก็อาศัยเล็บนี้ช่วยประคับประคอง ฟันตาคือฟัน อยู่ในปาก มีสามสิบสองที่บ้างสามสิบสี่บ้างสามสิบสามที่สามสิบสี่ที่บ้าง แล้วแต่ ช่วยขบเคี้ยวอาหารช่วยให้การย่อยอาหาร ง่ายขึ้นร่างกายทำงานน้อยลงคือทำงานเบาขึ้น ช่วยอาหารทำให้เราชีวิตอยู่เป็นสุขมากขึ้น ฉะนั้นคุณสมบัติของฟันก็อยู่ในปากนั้นเหมือนกัน เหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ที่จะคอยดูดซึมน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายนี้ ให้มันเป็นการเจริญเติบโตไปตามลำดับ หนังที่หุ้มห่ออยู่ในร่างกายนี้ไม่ให้เกิดความ ปกคลุมอวัยวะไม่ให้น่าเกลียดถึงอวัยวะในภายใน บรรดาหุ้มห่อ ไม่ให้อวัยวะทั้งหลายกระจัดกระจาย มีตัวเลือดน้ำเหลืองเช่นเดียวกันคอย ให้หนังนั้นมีชีวิตอยู่ ดำรงอยู่ได้ ให้ให้หัวใจปอดตับม้าม ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กให้อยู่เป็นปกติ ด้วยหนังนั้นช่วยคุมเอาไว้ ช่วยบังคับเหมือนกับเราห่อ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในห่อข้างห่อใบตองข้างนอกห่อกระดาษอยู่ข้างนอก หนังก็เป็นหน้าที่อย่างนั้นกันช่วยห่อช่วยหุ้ม อวัยวะทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เมื่อพิจารณาให้ดีแล้วก็จะเห็นความจริงที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีอยู่เพื่อความเป็นสุขชั่วคราวชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้อยู่กันจะให้มีอยู่ยั่งยืนไป หลายร้อยปี อืม เรามนุษย์เรามีชีวิตอยู่แค่ร้อยปีก็ถือว่าเยอะมากแล้วเกินกว่าร้อยปีไปได้ไม่กี่คน ไม่มากเพราะนั้นภายในร้อยปีภายในเก้าสิบภายในแปดสิบปีนี้ เราดำรงอยู่ด้วย แต่สิ่งสำคัญที่มองเห็นอยู่ห้าประการนี้ ให้เธอทั้งหลายไปพิจารณา ให้พิจารณาได้ก่อนถือว่าเป็นผู้ฉลาด การพิจารณาเห็นอวัยวะนี้ก่อนอยู่ในร่างกายนี้ ถือว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้ได้เปรียบที่จะทำให้วัฏฏะสงสารการเดินทางการไม่ไปเกิด นั้นสั้นเข้า แต่คนที่ยังพิจารณาหลงด้วยอาการต่างๆแล้ว ก็ยังชื่อว่ายังไม่ฉลาด ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังมีทุกข์มีสุขคักเคล้าปะปนมาอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ที่สอนมานี้ให้เธอทั้งหลายนำไปพิจารณา ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ ในชีวิตของความเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายก็เกิดกับความไม่เที่ยง เกิดการปรับปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เอง มนุษย์เราก็มีการไม่เที่ยง แปรปรวนเปลี่ยนไปอย่างเป็นอย่างนี้เอง พิจารณาอย่างโดยสำคัญอย่างนี้แล้ว ก็จะได้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เข้าใจ ในการเข้ามาบวชในการเข้ามาเรียนรู้และในการเข้ามาปฏิบัติธรรมตามสมควรจะทำ เพราะฉะนั้นดังต่อไปนี้จะมอบผ้ากาสายะให้เธอทั้งหลายนำไป ห่มคลุมอยู่ใน ข้างหลังพระอุโบสถนี้ แล้วเข้ามาขอศีลกับพระอาจารย์สืบต่อไป